ป้อน
เราก็เริ่มงง
มือเลอะ
แล้วจะไปคำถามอะไรดีแล้วก็เริ่มงง
ป้ากินหล่อไหม
โอ้ย
เออตรงนี้ได้
ขโมยถุงใครมา
คู่จิ้น M ตอนแรกพี่จะไม่จิ้นแล้วตอนนี้พี่จะจิ้น
คู่จิ้น BM คล้ายๆบอยมากี้วะ
เออว่ะ
MB อันนั้น MB
ครับเดินกล้องแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ทำพิธีบวงสรวงแล้วครับ ก็มันเป็นละครแนวที่มี ด้วยแล้วก็เป็นดราม่า เนี่ยใยกัลยาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วกัลยาเนี่ย
จะได้ไม่ใช่ลูกคู่
แม่ สายใยของกัลยาก็จะเป็น
เฮ้ยออกมาก่อนเขากำลังป้อนกัน
พูดตรงนี้หน่อยครับ
แต่ว่าแม่เขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว สายใยที่มีต่อกันกับบางอย่างที่อยากจะสื่อสารให้รู้ว่า
ไป
เป็นอะไร
แบม
ความรักที่มีต่อสามีกับลูกเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่า 30 ปีผ่านไป เขาไม่สามารถสื่อสารกับลูกกับสามีได้เลย 30 ปีผ่านไปก็คือนางเอกเนี่ยมีอุบัติเหตุในการที่ทำให้เกิดเห็นแม่ของพระเอกได้ก็เลยแม่พระเอกก็เลยเหมือนใช้ร่าง
พวกนี้เดินไปต่อย
เพราะนางเอกเนี่ยจะต้องเป็นนักศึกษาฝึกงานในกองถ่าย หนัง เสร็จแล้วเขาก็หน้าตาดีเขาก็เอาไป